สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้ผมมาในหมวดของไมค์ฮะสำหรับสาวกที่รอในส่วนของไมค์นะฮะตัวนี้คือ OKER นะครับ OE-108 นะครับถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเลยผมนำมารีวิวให้ดูกันชัดๆเลยวันนี้นะฮะรู้สึกจะมี request เข้ามากันเหลือเกินว่าตัวนี้หน่อยครับพี่ตัวนี้หน่อยครับพี่นะฮะมาชมกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของตัวกล่องกันก่อนนะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้าเขาบอกเลยนะฮะจุดเด่นต่างๆนะฮะเนี่ยตัวนี้คือผู้สนับสนุนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมีทั้ง Skype Yahoo MSN นะฮะ MSN โอ้โหยังมีคนใช้อยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเว็บข่าวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะทุกวันนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วน รายละเอียดเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายนะฮะค่าของเสียงตัวนี้รับเสียงได้เท่าไหร่กี่โอห์มอะไรอย่างนี้มีบอกหมดเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้แล้วก็บอกว่าตัวนี้มี3สีในตลาดที่วางขายก็คือสีเขียวสีดำแล้วก็สีขาวนะครับซึ่งวันนี้ผมนำสีดำมาให้ดูกันชัดๆเลยว่ามันเป็นอย่างไรผมว่ามันเริ่มจะน่าสนใจแล้วนะครับผมว่าเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยฮะ เย้ วู้ฮู้ เย้ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า oker oe-108 นะฮะมาดูในส่วนของดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผมดูค่าตาแล้วมันก็ถือว่าออกแบบมาได้โอเคเลยสำหรับตัวนี้เพราะว่ามีปุ่มเปิดปุ่มปิดให้ด้วยตรงนี้แล้วมันเป็นแบบสปริงนะฮะกดลงไปนี่มีเสียงด้วยนะครับ เห็นไหมฮะถือว่า work มากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็การออกแบบเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเฉียบมากๆเลยซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมชอบสำหรับการออกแบบแบบนี้ง่ายๆดีแล้วก็เอามาผสมผสานนะครับซึ่งตัวนี้วัสดุนะครับเป็น metal panel บวกกับพลาสติกซึ่งตัวนี้สามารถงอได้ส่วนของ metal panel เนี่ยนะฮะมันงอแบบนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่างอได้ถือว่า <laughs> งอได้สุดๆจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบงอนะครับออกแบบมาเหมาะกับคุณอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้ในส่วนของสายตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะฮะและในส่วนของหัวตัวนี้เป็น 3.5 มิลหัวทองนะครับถือว่าคมสุดๆไปเลยไม่ต้องคิดถึงเรื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วกันก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายให้ฟังสำหรับในส่วนของสายตัวนี้ยาวที่ 1.5 เมตรนะครับเนี่ย 1.5 เมตรนะครับไม่เชื่อก็ดูกันชัดๆนะสุดแขนนี่คือยังไม่สุดนะยังไม่ตึงมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะจุดเด่นนะครับตัวนี้นะครับเป็น Hi-Fi Audio In นะครับเสียงคมชัดอย่างแน่นอนเสียบเข้าแล้วคุณจะฟังชัดทุกรายละเอียดอย่างแน่นอนผมว่าเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่ามันจะละเอียดแบบที่ผมพูดไหมไปฟังกันเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าไมค์ oker oe-108 และเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นี่แหละฮะคือเสียงจริงๆเลยของไมค์ตัวนี้นะครับผมพูดเนี่ยนะฮะให้ทุกคนได้ยินกันชัดๆวู้วู้วู้โยโยได้ยินกันไหมฮะชัดเจนนะครับเย้ฮู Yeah woo yeah yo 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 สวัสดีครับเนี่ยเอาไว้ห่างๆนะครับให้ดูกันชัดๆ yeah yeah สวัสดีฮะสวัสดีนะครับพวกเราคือเว็บ OK to Home นะครับเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผม yeah yeah what's up yo woohoo นะครับเนี่ยผมจะลองเปิดปิดไมค์ให้ดูนะครับปิดไมค์ฮะ พอเปิดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ two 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 นี่แหละฮะคือเสียงชัดๆนะครับสำหรับใครนะครับผมขอแนะนำเลยสำหรับใครที่จะเอาไป cast เกมหรือว่าจะเอาไปใช้อะไรแบบนั้นตัวนี้เหมาะมากๆเทพสุดๆไปเลยใช่ไหมครับฟังเสียงแล้วก็สุดยอดไปเลยสำหรับการรับเสียงตัวนี้อยู่ที่100 เฮิร์ตซ์ถึง 10,000 เฮิร์ตซ์นะฮะถือว่าเป็นค่าที่โอเคเลยทีเดียวสำหรับไมค์ที่เล็กขนาดนี้แล้วมันขับเสียงได้ขนาดนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันชัดขนาดนี้สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ OK to Home เว็บไซต์และลิงก์สินค้าทุกอย่างผมแปะไว้ด้านล่างช่องทางการติดต่อเช่นเดียวกันและช่องทางการชำระเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกมากมายเลือกที่เหมาะกับตัวเองช่องทางไหนเหมาะก็เลือกช่องทางนั้นสำคัญคือสั่ง500 บาทขึ้นไปเนี่ยจัดส่งฟรีไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่มเลยสำหรับเว็บไซต์เรา EMS ด่วนถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ให้ด้วยตรงนี้ขอบคุณที่รับชมครับ